มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้กันนะคะ ต่อและติ๊กนัดพบกันที่หน้าตลาดสด ซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านของต่อและติ๊กพอดี ต่อขี่รถจักรยานยนต์ ส่วนติ๊กขับรถอีแตน ซึ่งอัตราเร็วของรถจักรยานยนต์ของต่อมากกว่าอัตราเร็วของรถอีแตนของติ๊ก ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าต่อใช้เวลาเดินทาง สิบสอง นาที และติ๊กใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบ นาที ให้หาอัตราเร็วของรถทั้งสองคัน ข้อแรกจะเป็นไกด์ให้เลยว่านักเรียนควรตั้งอะไรเป็น x แต่ถ้าเราไม่รู้เรามาอ่านตรงบรรทัดนี้ เราจะรู้สึกว่าก็ควรตั้งอัตราเร็ว เพราะว่าเขาพูดอัตราเร็วของทั้งสองคัน มันมีความสัมพันธ์คือ รถจักรยานยนต์เนี่ยมากกว่ารถอีแตน ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เราไม่รู้เลยว่าแต่ละคันมันเท่าไหร่ ดังนั้นควรมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น x ครูก็จะให้อัตราเร็วของต่อเป็น x ส่วนติ๊กที่ขับรถอีแตนเนี่ยก็น้อยกว่าต่อ ดังนั้นรถอีแตนก็จะเป็น x ลบด้วย ยี่สิบสี่ เราก็วิเคราะห์ได้แบบนี้เสร็จมาสร้างตารางสรุปข้อมูลนิดนึง ก็จะเติมข้อมูลจากที่สมมุติเลยนะคะ ต่อเป็นอัตราเร็วเป็น x ส่วนติ๊กอัตราเร็วเป็น x ลบด้วย ยี่สิบสี่ ทีนี้ถัดไปเขาพูดถึงเวลาที่ใช้ในการเดินทาง ต่อใช้ สิบสอง นาที ติ๊กใช้ ยี่สิบ นาที ถามว่าข้อมูลตัวนี้ครูควรเขียนลงไปเลยไหม เวลา เขียนได้นะ เขียนเวลานี่แหละ แต่ว่าไม่ควรเขียน สิบสอง กับ ยี่สิบ เพราะอะไร เพราะว่า สิบสอง เขามีหน่วยเป็นนาที แต่อัตราเร็วของเราเนี่ย มันมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง คำสำคัญคือคำว่าชั่วโมง เขาพูดในการเทียบกับชั่วโมง ดังนั้นเวลาที่ให้มา สิบสอง นาทีตัวนี้ควรจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปชั่วโมง สิบสอง นาทีเป็นกี่ชั่วโมง สิบสอง ยังไม่ถึงชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที ดังนั้นตัวเลขตัวนี้ควรเป็นตัวเลขที่เขียนลงไป แต่ว่าเราก็ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน เป็นเศษหนึ่งส่วนห้า อันนี้คือเวลาของต่อ ถัดไปเวลาของติ๊ก ติ๊กใช้เวลา ยี่สิบ นาที อันนี้ก็เหมือนกัน ยี่สิบ ส่วนด้วย หกสิบ ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม ครูก็จะเติมหนึ่งส่วนสามลงไป ทีนี้มาอ่านต่อไปนิดนึง เขาให้หาอัตราเร็วของรถทั้งสองคัน จากสองบรรทัดนี้เป็นการวิเคราะห์ว่าข้อมูลได้อะไรมาบ้าง ความสัมพันธ์จริงๆมันจะอยู่ในบรรทัดแรก ซึ่งที่บอกว่าบ้านของเขาอยู่กึ่งกลาง ไอ้ตลาดสดอยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านของทั้งสองคน แสดงว่าทั้งสองคนเดินทางด้วยระยะทางที่เท่ากัน มาถึงจุดนัดพบ ดังนั้นสิ่งที่เราจะเอามาสร้างเป็นสมการก็คือระยะที่ต่อเดินทาง เท่ากันกับระยะที่ติ๊กเดินทาง ถามว่าระยะที่ต่อเดินทางมันเท่าไหร่ ระยะทางเกิดจากอัตราเร็วคูณกับเวลา ดังนั้นก็เอาตัวเลขมาคูณกันให้มันตรงแบบนี้เลย ก็จะเป็น x คูณหนึ่งส่วนห้าได้เป็นเศษหนึ่งส่วนห้า x อันนี้คือระยะของต่อ ส่วนติ๊กก็จะเป็นหนึ่งส่วนสามคูณกับไอ้ด้านบนคือ x ลบด้วยยี่สิบสี่ เราก็มาแก้สมการกัน ครูก็จะกระจายเศษหนึ่งส่วนสามคูณเข้าไปเศษหนึ่งส่วนสาม x ลบด้วยแปดเท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า x ทีนี้ย้ายหรืออ่ากำจัดก็ได้นะคะกำจัดตัวส่วนเลขห้ากับเลขสามเนี่ยกำจัดด้วยการคูณด้วย สิบห้า ทุกๆตัวเลย อันนี้คูณสิบห้า อันนี้ก็คูณ สิบห้า และตัวแปดก็ต้องคูณด้วยคูณสิบห้า สิบห้าคูณหนึ่งหารด้วยห้า ตัดทอนก่อนก็ได้ก็จะเป็น สาม x ส่วนตัวนี้จะเป็น สาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้าเป็นสิบห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้า x แล้วก็ลบด้วยแปดคูณด้วยสิบห้าตัวนี้แปดคูณสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ศูนย์ ทดสี่ แปด หนึ่ง แปดเป็นสิบสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ครูก็จะย้ายตัวเลขไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าจะย้ายตัวนี้มานี่ก็จะได้เป็น ห้า x ลบด้วย สาม x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้น สอง x เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ x เดียวก็ย้ายเลขสองจากที่คูณอยู่ ไปหาร จะได้ x เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยสองมีค่าเท่ากับหกสิบ อันนี้คือได้และอัตราเร็ว อัตราเร็วของต่อหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอัตราเร็วของติ๊กล่ะ ต่อหกสิบ ติ๊กเป็นเท่าไหร่ติ๊กลบไปยี่สิบสี่ดังนั้นติ๊กก็จะเป็น สามสิบหก ทีนี้ถัดไปเรามาหาระยะทางระยะทางระหว่างบ้านของทั้งสองคน ระยะทางก็เกิดจากอัตราเร็วคูณกับเวลานักเรียนจะเลือกเอาช่องไหนมาคูณก็ได้เพราะว่าระยะทางมันเท่ากันครูก็จะเลือกเอาหกสิบมาคูณกับหนึ่งส่วนห้าแล้วกัน เพราะว่ามันดูตัดทอนง่ายดีห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สิบสองเป็นหกสิบ ดังนั้นระยะทางระหว่างบ้านของทั้งสองคนคือสิบสอง กิโลเมตร ก็เรียบร้อยละ ส่วนอัตราเร็วนักเรียนต้องตอบทั้งสองคันมีหกสิบแล้วก็สามสิบหก ต่อหกสิบติ๊กสามสิบหก